สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ซากปลาพระอาทิตย์ใหญ่ที่สุดในโลก พบซากปลาพระอาทิตย์ขนาดยักษ์ หนัก สองจุดสี่ ตัน ใหญ่ที่สุดในโลก สำนักข่าว Daily Mail รายงานว่า พบซากปลากระดูกแข็ง ปลาพระอาทิตย์ที่ลอยอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ และรายงานระบุว่า คาดว่ามีน้ำหนักตัวมากที่สุดในโลก หนักถึง สองจุดเจ็ด ตัน นักวิทยาศาสตร์จากสมาคมนักธรรมชาติวิทยาแอตแลนติกในประเทศโปรตุเกสระบุว่าปลาตัวดังกล่าวเป็นปลาพระอาทิตย์ โดยมันมีขนาดลำตัวยาว สามจุดหก เมตร กว้าง สามจุดห้า เมตร และมีน้ำหนักมากถึง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม โดยได้ทำลายสถิติการค้นพบเจ้าของสถิติก่อนหน้านี้ที่พบปลาพระอาทิตย์ที่ประเทศญี่ปุ่นในเมืองคาโมกาวะเมื่อปี สองห้าสามเก้า นั้น ซึ่งมีน้ำหนัก สองจุดสาม ตัน อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญเผยว่ายังไม่มีผลการตรวจสอบที่แน่ชัดว่าสาเหตุการตายของเจ้าปลาตัวนี้เกิดจากอะไร แต่ได้มีการบันทึกผลการศึกษาตีพิมพ์ลงในวารสารชีววิทยาปลา ฉบับวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า ว่า พบบริเวณใกล้ส่วนหัวของปลา มีรอยยุบลงไปในลักษณะยาวคล้ายทรงกระบอกผ่าครึ่ง และพบรอยสีแดง ซึ่งเป็นสีแบบที่มักทาบริเวณโครงเรือ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ